เราจะมาเริ่มต้นใหม่ใน Dead Rails นะครับทุกคน เอาล่ะ ไม่ใช่ ID ใหม่หรือว่าอะไรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Dead Rails Modded นะครับทุกคน เป็นแบบว่า โอ้โห ทุกคนดูดิแบบว่า Pay to Win ของจริงนะครับ คือแบบขึ้นขายทุกอย่างแม้กระทั่งน้ำมันงู แม้กระทั่งเงินแดง โอ้โห ทุกอย่างคือขายอะทุกคน everything นะครับ ทุกอย่างในเกมคือแบบขายด้วยโลหมดเลย ถ้าคุณอยากซื้อนะประมาณนั้น เราเข้าเกมมาเลยเข้าเกมมาครั้งแรกครับ มีเงิน 1,000 บาทเวอร์ โอ้โหเวอร์จัดทุกคนนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ คือเข้ามาปุ๊บแล้วรวยเลย อูดิทุกคนเห็นปะอยู่ในหน้าจอแบบขนาดซื้อถ่านยังเสียโลอะครับ35 โล เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> มีเงินแดงให้เก็บตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอครับเนี่ย เวอร์มากเลยเกมอะไรครับ ซื้อถ่านเลยละกันไหนๆก็รวยละ ซื้อเยอะๆ โอ้ยถ่าน 20 บาท มีเงินอยู่ 1,000 ซื้อแบบทีเดียวขี่ยัน 80 กิโลเมตรยังได้เลยครับพี่ชาย ซื้อปะ โอ้ยเต็มเป๋าเต็มเป๋า เอาแบบเต็มเป๋าไปเลย โอ้รวยอ่ะเล่นแบบเล่นเซิร์ฟเนี่ยรู้สึกรวย ซื้อไฟไปด้วยมันมืดใช่ไหมนี่ <laughs> ไฟเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ แบบว่าปั้น อุ๊ยโอ้โหเงินแดงอีกละ อุ๊ยดีว่ะเพิ่งเข้ามาเล่นก็ได้เงินแดงละ ปืนสิครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือปืน นี่แหละซื้อเลย ฟาร์มทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ มากับการเริ่มต้นใหม่ชีวิตเราจะเป็นยังไง เยอะมากครับกระสุนตอนนี้ ผมทิ้งพวกก่อนเลยละกัน ซื้อไปซื้อมาเงินเหลือ500แล้วครับแป๊บเดียว <laughs> เผลอแป๊บเดียวเงินเหลือ500แล้วหมดไวจังเลย สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำมันโอ้ย อีกแล้วเหรอ เงินแดงเยอะไปหรือเปล่า มาขายทองนะครับ แต่ว่าทองขายได้แค่50 บาทเหมือนเดิม ซื้อน้ำมันงูก่อนเลย โอ้โห ผมคิดถึงการซื้อของแบบนี้มากๆเลย มันแบบง่ายสบายดีนะครับ <laughs> ยิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยยิ่งแบบง่าย เมื่อก่อนเราอะถ้าเกิดแบบอัปเดตใหม่อะนะ เราต้องแบบแย่งกันซื้อของอะทุกคน มันซื้อได้ทีละคนอะแต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้แล้วแบบมันซื้อใครซื้อมันก็ได้ เอาล่ะได้เวลาออกเดินทางไปดูซิว่าระหว่างทางเราจะเจอแบบไหนกันบ้างนะ กับการเริ่มต้นใหม่ของเราใน Dead Rails โอ้คุ้นเคยเลยรถไฟคันนี้ อุ้ยแป๊บนึงนะ อ๋อไฟ <laughs> นึกว่าอะไร โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิ ติดแบบตัวแซดโอเค มาทุกคน4ก้อนนะครับ เต็มถัง แล้วผมก็จะติดถ่านไว้ก่อน เหมือนเดิมทุกคน ติดธงติดถ่านไว้ กับการเริ่มต้นใหม่ เมื่อกี้เราเก็บเงินแดงมากี่ชิ้นนะทุกคน 3-4 ชิ้นนะปั๊บแป๊บเดียว ไปเลยออกเดินทางกับการเริ่มต้นใหม่ของเราใน Dead Rails อุ้ยวิ่งไปอยู่นะอุ้ยวิ่ง speed 90 นะครับ speed ความเร็ว 90 แต่ว่าอยู่หน้าปัดขึ้นประมาณ 60 กว่า <laughs> แต่ว่า speed ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะครับ speed ที่อยู่แบบบนนี้ทุกคนบนแบบว่าบนสิ่งของที่เรามีอ่ะ มันจะวิ่งอยู่ 90 นะครับ ระหว่างทางมันมีบ้านหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เดินทางมาแล้ว 2,300 เมตรยังไม่เจอหมู่บ้านเลยเฮ้ยทุกคนแบบเชื้อเพลิงหมดไวมากนะ ตอนนี้เพิ่งวิ่งได้มาได้แค่ประมาณ 3,000 เมตรก็น่าจะประมาณสักได้อยู่ประมาณสัก10,000 กว่าเมตรอยู่ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ารถไฟวิ่งไวจริงครับ90อะคันนี้อะโคตรแรง แรงเวอร์นะครับไหนไปดูหมู่บ้านซอมบี้ซีมันจะเป็นยังไง โอ้โหตื่นเต้นมากเหมือนเราแบบเล่นครั้งแรกแบบไม่มีคลาสไม่มีรถไฟนะครับคลาสก็ไม่มีรถไฟแต่งก็ไม่มีนะแต่ว่าขี่มาประมาณ 5,000 เมตรแล้วยังไม่เจอหมู่บ้านข้างทางเลยแล้วเขาจะให้เราไปยิงกับอะไรวะ โอ้โหหมู่บ้านข้างทางไม่มีนะแต่ว่า 6,000 เมตรเราเจอกับหมู่บ้านซอมบี้แล้วดันเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยไง โอ้โหแป๊บนึงนะเราจะไหวปะกับกระสุน119 นัด โอเคค่อยๆขับไปไม่เป็นไรเรามีน้ำมันงูนะชิวอยู่ ชื่อเบรกก่อนละกันพี่ชายมาละมาโอ้ยแต่ว่าซอมบี้เงียบจังเลย โอ้ยซอมบี้เงียบจัดเลยทุกคน อ๋อมันมาละ นี่ไงล่ะ โอ้ซอมบี้วิ่งไปนะ โอเคมันยิงแล้ว reload ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจัดการอันนี้ไป เดี๋ยวเราจัดการเจ้าหน้าที่ธนาคารไปแต่ว่าเราไม่ได้รหัสธนาคารมาเอาแล้วเราจะปลดล็อกธนาคารยังไงเอ่ย ข้อเสียก็คือยิงแบบสับปืนไม่ได้แล้วก็ วะ แล้วก็ไอ้นะครับทุกคนแล้วก็ reload ช้ามากนะ ยิงสับปืนไม่ได้อุ้ยพร้อมกับ reload ช้ามาก โอ้โหนี่ลูกซองนะทุกคน ลูกซองโคตรกากเอาตรงๆนะลูกซองกากจริง แล้วก็ปืนหาง่ายเวอร์ทุกคน <laughs> ปืนน่าจะมีแบบทุกหลังเลยปะนี่ ทุกคนไม่ต้องซื้อปืนก็ได้นะปืนหาง่ายมาก เฮ้ยแล้วรหัสธนาคารเอามาจากไหนอ๋อนี่ไงได้มาแล้ว53426 53426เดี๋ยวเราลองดูสิ5 3 4 2 6ฮะอ๋อนึกว่าไม่เปิดโอ้ตกใจหมดโอ้โหเงินแดงมาตอนนี้ผมสะสมเงินแดงได้ประมาณ9ละ เราจะเอาแต่ทองนะครับทุกคนเพราะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่ แต่ว่าเมื่อกี้เราสังหารไป1คนแล้วแต่ว่า เขาไม่ให้รหัสธนาคารเรามา อุ้ยมืดจัดเลย มันยังไม่เช้าอยู่ เมื่อไหร่มันจะเช้าโอเคเช้าสักที มา ได้เวลาฟาร์มของแล้วทุกคนต้องสู้กับซอมบี้อีกเยอะมาก นั่นแหละครับข้อเสียก็คือมันไม่สามารถยิงแล้ว reload พร้อมกันได้นะเราต้องยิงทีนึงแล้วก็ reload ทีนึงครั้งนึงอะไรประมาณนั้น โหสวยละโอ้โหโอ้โหยิงไม่โดนเหลือจะเชื่อ โอ้โหเรายังไงเราก็รวยทุกคนดูของนี่อย่างเยอะ โอ้โหได้ปืนพกสั้นมาด้วย ผมพยายามเก็บแบบของไปแบบใส่รถไฟเราของเราก่อนโอ้โห อย่างเยอะ เยอะจัดโอ้โหทุกคนแบบฟาร์มทีเดียวคือแบบรวยเลย รถไฟผมเป็นรถไฟเท่แน่นอน <laughs> รถไฟผมเท่แน่นอนดูจากของดิของอย่างเยอะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตกแต่งรถไฟแบบเท่ๆเลยนะครับอุ้ยมีขวานด้วยป่ะทุกคนเจ๋งว่ะขวานนี่น่าจะแบบว่าอันนั้นหรือเปล่าแบบว่าขุดดินหรือเปล่าใช่ปะไอ้ขุดหินอะ อุ้ยทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปตกแต่งรถไฟเท่ๆก่อนนะตอนนี้เราได้ของมาเยอะมากแล้ว อุ้ยอะไรวะเสียงอะไร โอ้ ทุกคนมาดูรถไฟเราตอนนี้นะครับมันเต็มไปด้วยกรอบรูปภาพผมนึกว่าหอศิลป์นะครับตอนนี้ <laughs> รถไฟหรือหอศิลป์ครับเนี่ยมันจะดูรวยเกินไปหรือเปล่าพี่ชายรถไฟยังกับหอศิลป์นะครับคือแบบเป็นรูปแบบควาย <laughs> เอาล่ะทุกคนผมรู้สึกว่ามันเท่ดีอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่อะไรเลยแต่รถไฟมันจะวิ่งได้หรือเปล่านั่นแหละปัญหา ถ้าเราติดเยอะๆรถไฟมันจะวิ่งออกหรือเปล่าผมกลัวมันไปติดล้อ <laughs> แต่ผมว่าวิ่งได้ผมเชื่ออย่างนั้น ต้องประมาณนี้นะถึงจะเชื่อมได้อะทุกคนเดี๋ยวลองเทสหน่อยสิว่ามันวิ่งออกปะ โอเคขึ้นที่ได้ <laughs> แค่เคลื่อนที่ได้มันก็เจ๋งมากละ ใช่แล้วพี่ชายโอ้โหรถมันเต็มไปด้วยอะไรไม่รู้เดี๋ยวไอ้พวกปืนเดี๋ยวผมเอาไว้ด้านบนดีกว่า เอาไว้ด้านบนไปชิบโอเค โอ้ทุกคนเดี๋ยวนะผมเดินทางมา 12,000 เมตรครับผมเจอเข้ากับเหมืองทุกคนถ้าปลดเราเข้าไปนี่เราตายแน่นอนเดี๋ยวเราสำรวจจากด้านนอกก่อนนะว่าเหมืองมันมีอะไรบ้างนะครับอาจจะมีเงินแดงให้เราเดี๋ยวขอสำรวจจากด้านนอกก่อนนะทุกคนผมรู้สึกว่า <laughs> อะไรวะรู้สึกว่าด้านในน่าจะอันตรายที่สุดเลยเพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวในวันนี้ขอสำรวจจากด้านนอกก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาสำรวจในเหมืองละกัน เหมือนว่าเราจะมีเสียงซอมบี้โดนเอ้ย โอ้โหซอมบี้มันแบบสปามาแบบใกล้เราเกินไวจัด เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีคลาสนะครับผมต้องเก็บเงินแดงเพื่อซื้อคลาสก่อนโอเคในตรงนี้มีเงินแดงเพราะฉะนั้นเราก็เก็บเงินแดงต่อไป เก็บสะสมเงินแดงก่อนตอนนี้มี16เงินแดงแล้วทุกคนต้องเก็บเงินไปซื้อคลาสนะครับ เฮ้ยจะตายแล้วนี่ทุกคนยายังไม่มี เอาอะไรอะมันเป็นบ้าอะไรของมันอ่ะมันเป็นบ้าอะไรอ่ะซอมบี้ ตอนนี้มืดจัดเลยโอเคเริ่มสว่างละ แต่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  สะสมเงินแดงอย่างเดียว มี20ล้านมี19แล้ว ไม่นานเราก็ได้คลาสใหม่แล้วทุกคน หลังสุดท้ายกับเงินแดงของเรา มีทั้งหมดประมาณ20ละ เดี๋ยวผมออกเดินทางก่อนละกัน กลับมาที่รถไฟของเราดูสภาพรถไฟของเราซึ่งมันโคตรเท่นะครับโอ้โหปืนแบบ <laughs> เต็มข้างอย่างนี้เลยอย่างเยอะทุกคนปืนเราอะแล้วก็อะไรล้ออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมเอาออกก่อนละกันเอาละเดี๋ยวเดินทางอุ้ยอะไรวะนี่ <laughs> มันเท่จังวะ เท่เกิน ชึบ โอเค มาประมาณนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับทุกคนผมจะทำเป็นแบบเสาสีทอง นี่รถไฟเสาสีทอง มาครับทุกคนกับการเริ่มต้นใหม่ของเราซึ่งผมมีแบบโอ้โหทองเยอะจัดไม่รู้จะเยอะยังไงละ <laughs> เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูรถไฟของเราดีกว่ากับการที่เราเล่นมาดูปืนก่อนครับโอ้โหปืนสั้น3กระบอก แล้วก็ปืนยาว2กระบอกแล้วก็ลูกซองอีก2กระบอกนะครับพร้อมกับไม้กางเขนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทำให้แบบสวยงามก่อนละกัน แป๊บนึงนะผมทำให้แบบสวยงามก่อนติดแบบเท่ๆตรงๆนี่มาแล้วโอ้โหเบรกไม่อยู่นะครับทุกคนคือมันแรงมากจริงๆนะ คืออยากจะบอกว่า <laughs> โอ้โห นู่นนะเบรกตั้งแต่ทางเข้านะครับมันหยุดอีกทีตรงแบบทางออกแรงเกินไปหรือเปล่ารถไฟเอ้ย มันเป็นอะไรมันหยิบไม่ขึ้นทุกคน เอาผมหยิบกรอบรูปไม่ขึ้นวะ ซอมบี้มา เอาทุกคนมันหยิบกรอบรูปหยิบอะไรไม่ขึ้นเลยมันเป็นอะไรอ่ะ เกมแป๊บนึงนะ เอาทุกคนบั๊กเหรอ โอ้โหผมว่าจะประกอบกรอบรูปหน่อยมันประกอบไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเอากรอบรูปมาไว้ตรงนี้ละกัน โอเค ว่าเรามีเยอะแล้วใช่ไหมเราก็แค่หยิบมาแล้วเราก็ ติดไว้ตรงนี้ โอเคน่าจะติดได้แล้วปะ โอ้มันลากไม่ได้แล้วครับแล้วมันติดไม่ได้ด้วยสิ ลากไม่ได้ติดไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โหสวยแล้วทุกคนไม่เป็นไรผมก็จะดันไว้ตรงนี้แหละ ซึ่งตอนนี้เราแบบไม่สามารถหยิบอะไรได้แล้วไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยเราก็แบบ ติดมาเยอะมากละ เดี๋ยวขับออกไปทุกคนโอ้โห รถไฟโคตรมาหาความรวยนะครับรวยเบอร์รวยเกินเดี๋ยวขับออกมาให้ทุกคนได้ดูรถไฟแห่งความรวยอีกสักนิดละกันไหนๆก็ไหนๆละ นี่ก็คือรถไฟของเรานะครับรถไฟแห่งความรวย โอ้โหเยอะไปหรือเปล่า มันเยอะเกินอ่ะพี่ชายมีแต่กรอบรูปนะครับที่เยอะ กรอบรูปแบบมหาศาล และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ เริ่มจากศูนย์ใน Dead Rails Modded นะครับ ครั้งแรกของเราเลย โดยที่แบบไม่มีคลาสไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ดูแบบเดี๋ยวทิ้งปืนให้ทุกคนได้เห็นเลยละกันว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้โห ทั้งขวานทั้งน้ำมันงูทั้งปืนไรเฟิลนะ คือแบบเต็มระบบอะทุกคนแบบเยอะจัด มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ โอ้โห ดูแบบทั้งปืนทั้งอะไรคือเยอะมาก คือถ้าเกิดขายก็ได้หลายพันนะทุกคน หมดหนี้เลยนะ นี่แหละครับ เราก็ฟาร์มอยู่แค่ประมาณ 20,000 เมตรนะ ทุกคนนี่ผมฟาร์มประมาณ 20,000 เมตรแล้วมันก็ได้เยอะมาประมาณนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเก็บเงินแดงไปซื้อคลาสมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าคลาสแต่ละคลาสมันแบบมีความเจ๋งยังไงกันบ้างนะครับทุกคนอยากให้ทำ Dead Rails Modded อีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะรีบทำให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็จบไปแล้วกับการเริ่มต้นจากศูนย์มาพร้อมกับรถไฟเคลือบทองคำของเรานะครับงั้นก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย